สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกบูทุกคนนะครับนะเอานะครับนะมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับนะมากินขนมจีนน้ำยากะทิไก่พี่น้องเบิ้งเบิ้งเครื่องมาแบบจุกๆแน่นๆเลยพี่น้องเลยสุดยอดตีนไก่นี่ตับไก่นี่เลือดเนาะพี่น้องเนาะเอาผักนี่ผักน้อยๆเดียวพี่น้องเลยไปว่าอยากเอาของเพื่อนหลายเนาะผักเนาะพี่น้องเลยมามามากินกันแซ่บๆนะลุยเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ฟังแล้วไปกันเลยอืมอื้อหือเลือดกลมกล่อมมากพี่น้องครับอื้อหือโอ้ถุงไข่อยู่ไกลแล้วตีนเบิ่งเลือดพี่น้องเอ้ย <laughs> ครึ่งหนึ่งเลยเด้อเนี่ยเบิ่งปุระ <laughs> ของหมักอื้อหือไอ้ตู้ดีพี่น้องเอ้ยเข้ากันคักกับใบนมจีนเนาะเห็นเอื่อยนะครับช่องพี่บุ้งนะแกกินนะครับเนาะผักบุ้งแกเฮ็ดแกเฮ็ดอืมก็เลยคิดอยากน้ำพี่น้องแล้วติดตามตั้งแต่ช่องเก้าข่อยไปเลยพี่น้องช่องเก้าข่อยไปมีคนติดตามเป็นหมื่นกันแต่ช่องเก้ามันปลิวไปแล้วนะครับข่อยไปรีเซ็ตเครื่องแม่ซะแล้วล่ะปลิวไปเบิดเลย มีรายได้แล้วช่อง อื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยวไปกัดเนาะ อร่อยดีจัง อื้อหือ สุดยอด